สวัสดีครับนะครับ พบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับ วันนี้ก็วันที่ 14 นะครับ เดือนธันวาคมปี 2565 นะครับ ก็ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ยังงงว่าเมล็ดกินนีมูนริเวอร์เนี่ยเป็นกินนีชนิดใหม่เนี่ยมันต่างกับกินนีตัวอื่นอย่างไรนะครับ บอกว่าซื้อไป อันนี้ไม่ได้ระบุนะครับ ว่าซื้อไปจากไหนเนาะก็ร้านค้านะครับ ก็จะมีร้านที่ดีบ้างร้านที่เห็นแต่ตัวก็มีนะครับ ก็ให้เลือกเอานะครับ ก็มั่นใจร้านไหนแล้วก็ซื้อร้านนั้นนะครับ บอกว่าทำไมเมล็ดมันไม่เหมือนในคลิปอยากเห็นชัดๆนะครับ ก็อยากให้ผมถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่ากินนีมูนริเวอร์เมล็ดมันเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังแพ็คส่งลูกค้าครับ ลูกค้าท่านนี้ก็สั่งกินนีมูนริเวอร์มา ทั้งกินนีสีม่วงกินนีมอมมาซ่ากินนีมูนริเวอร์นะครับแกสั่งมาเนาะ ก็สั่งมาอย่างละ 5-6 โลนะครับ ก็แพ็คส่งไปนะครับ นี่คือกินนีมูนริเวอร์ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นอะไรไหมครับลูกค้า เห็นเม็ดออกสีทองทองไหมครับ ทองทองเขียวเขียวอาจจะไม่ได้ทองมากนะครับ แต่ว่าคือในกล้องมันจะทองมากนี่นะครับ เมล็ดกินนีมูนริเวอร์จะเป็นลักษณะใหญ่กว่าสีม่วงแล้วก็มอมมาซ่านิดหน่อยครับ แต่ว่าสิ่งที่เห็นเด่นชัดคือเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็มีสีเมล็ดสีทองทองผสม นะครับ เมล็ดสีทองทองผสมนะครับ กินนีมูนริเวอร์เป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะเทียบเมล็ดทั้ง 3 ชนิดให้ดูนะครับ ว่าแตกต่างกันอย่างไร นี่นะครับลูกค้าที่สอบถามมานะครับ กินนีมูนริเวอร์ ต่างจากตัวอื่นคือกินนีมูนริเวอร์จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ บางเมล็ดจะเป็นสีทองทองเหลืองๆนะครับ สีเขียวอ่อนๆผสมทองทอง นะครับ กินนีมูนริเวอร์นะครับ จะได้ไม่ต้อง โดน ไม่ต้องสงสัย นะครับ บางคนซื้อไปจากร้านอื่น บอกว่ามันไม่แน่ใจนะครับ น่าจะซื้อจากร้านผมจะดีกว่านะเนี่ย จะได้มั่นใจนะครับ ซื้อไปจากร้านอื่นชอบมาถามกันจริงเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจเมล็ดกินนีมูริเวอร์นะครับ ก็ตรวจสอบดูนะครับ ตรวจสอบดูว่ามันเหมือนที่ผมแจ้งไหมนะครับ ก็ ไม่ได้ว่าร้านไหนอะไรยังไงนะครับ ก็พยายามเลือกดูนะครับ ว่าเมล็ดเนี่ย เรามั่นใจร้านไหนได้นะครับ ก็พยายามเลือกร้านเลือกเจ้าของร้านดีๆนะครับ วันนี้ก็เกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่สั่งเมล็ดพันธุ์หญ้ากับเรานะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ